เอาเลยครับผมท่านผู้ชมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มูมาอย่าแบบอะไรวะเนี่ยโอ้ ลิ้นพันกันนะครับผมนะเออ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับนะอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ND NOTE นี่ครับนะอ่ะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มนะครับ หีบอะอะไรปะ หีบโบนัสเวเลพาสนะครับ นะ คือหีบนี้สายฟรีเนี่ยก็สามารถ สุ่มได้นะครับขอแค่เล่นให้ได้แต้มของพันเนี่ยเยอะๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่ม กันเลยนี่ครับก่อนอื่นก็ต้องเลื่อนกันก่อนนะครับนะอ่า โอเคผมเลื่อนไปเลื่อนไปนี่ครับอ่าโอเคถึงแล้วนี่ครับนะตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย แปดพันเก้า เกือบ เก้าพัน เลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นกดเปิดมาโอเคลูกแรกก็ไม่ใช่ลูกแรกกล่องแรกโอเคได้เป็นขนนกห้าสิบเนี่ยดู อีกครั้งมาโอ้โหไม่ออกโอ้โหต้องดู rate หน่อยแล้วว่าขนนกห้าสิบมัน rate เท่าไหร่โอ้โหยี่สิบนะโอเคตัวนี้เจ็ดนะครับ โอเคได้ขนนกนะตอนนี้ผมก็ค่อนค่อนข้างที่จะต้องการขนนกนะครับในนี้ผมต้องการทุกอย่างเลยนะแต่ ที่ผมต้องการที่สุดเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นอ่าอะไรปะตัวเนี่ยครับนะอ่าเอาไปสุ่มโคโรโบน่านะครับที่จะถึงนี้เนี่ยครับนะสิบโมงนี่ที่จะถึงนี้เนี่ยครับสิบโมงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ด หรือเปล่า อันเนี้ยผมไม่รู้นะว่าจีมเนี่ยเขาจะอัปเดตมาตอน วันที่สามสิบเอ็ดเลยหรือเปล่าเนี่ย นะ มากดสุ่มไปอีกดิ มันจะได้หรือเปล่าตอนนี้เรายังไม่ได้เลยนะมาโอ้โหนะ จี เอ็ม จะไม่ให้สักอันเลยเหรอเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วมาโอเค โอเคได้แล้วโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะโอเค เนี่ย ทุกคนเคย ทุกคนเชื่อป่ะว่า ถ้าเราโลภมากเนี่ยลาภเราจะหายเนี่ย ผมอยากได้อีกแค่ครั้งหนึ่ง มาโอเคมาจิ้ม ไม่มานะครับโอ้ ไม่มา โอเคโลภมากลาภหายนะท่านผู้ชมเออไม่น่าโลภมากเลย โอเคครับ คลิปมันจะสั้นจนเกินไป เดี๋ยวผมจะไปทำการตี พี วี พี สักสองสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเช็คดูก่อนว่าเรามีกี่อัน ตัวนะโอเคมีสามตัวโอ้ my god นะครับนะ เราไปตี พี วี พี กันเลยนี่ครับผมนะท่านผู้ชมนะ สักสองสามครั้งก็แล้วกันนะครับผมนะ ไปเลื่อนไปเลื่อนไปเข้าไปที่ พี วี พี นะ แบบนะ อุ้ย ทีมนี้ผมอยากลองตีว่ะท่านผู้ชมนะ ตัวเขาค่อนข้างเก่าแต่ว่าค่อนข้างที่จะ มีตัวไหนเก่งบ้างวะดาวินชีนะเก่งนะ เป็นตัวเดียวหรือเปล่านะครับที่เก่งนะเดี๋ยวเรามาลองตีเลย max สามตัว versus max ทั้งทีมนะครับผมนะอ่าไปปล่อยตัวไปแล้วนะครับทีมสองโอเคปล่อยมาเลยครับผมนะอ่ะ ปล่อยมาปล่อยมานะเรามาดูว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับทีมนี้นะ ปล่อยตัวไปปล่อยตัวไปนี่ครับ ตอนนี้เนี่ย ทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะ ทีมเราค่อนข้างที่อยู่ใกล้ป้อมเราค่อนข้างมากนะครับอาจจะโดน skill จากแชมเปญได้ค่อนข้างง่าย เนี่ยผมแต่แชมเปญก็ไม่ได้เก่งแล้วนะครับนะแชมเปญตัว กระโปกกระหลงโค้งไปแล้วนะโอเคนะ แต่ rank ไม่ใช่ rank สิแต่ลีกต่ำๆอ่ะเฮ้ยใช่ว่าลีกต่ำๆได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> ดราม่าว่าอยู่ rank ต่ำอะไรปะ แบบลีกไม่ค่อยสูงมากเอาใช้เป็นคำนี้แล้วกันนะครับ แบบว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับนะเป็น damage ธาตุน้ำที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับนะ นะโอเคมาดูซิว่าอุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมเราโดน เอ้ยทำไมเราโดนอันนี้หน้าป้อมจังวะท่านผู้ชมอะไรเนี่ย เฮ้ยดูดิไอ้เหี้ยกูโดนแช่แข็งด้วยไม่ใช่ item อุ้ย item เหนื่อยอีกแล้วกูไอ้บ้าเอ้ยเหนื่อยนะโอเคไม่ใช่ item อุ้ยไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไม่ใช้เออก็พูดไทยไม่ค่อยเก่งนะเออ ไม่ใช้ item นะครับก็แบบเอ้ยเราดันมาได้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเราไหวว่ะท่านผู้ชมเราไหวว่ะเฮ้ยเราไหว โอเคชนะเนี่ยนะโอเคเราเป็นว่าเราชนะได้นะครับผมนะอ่า ได้มาบวกบวกเท่าไหร่บวกสี่สิบสี่แต้มนะครับวงเล็บบวกอีกแปดแต้มเนี่ยนะ ทีมเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะนี่ ไม่ใช่ทีมเราไม่ได้เก่งหรอกแค่เพียงเพราะตัวเก่าแค่นั้นแหละอืมนะโอเคขึ้นลีกทองสามแล้วเนี่ยนะทุกคนครับ ถ้าทุกคนเนี่ย อันนี้เนี่ย อะอะไรวะเกมเนี่ยจะปิดการอัปเดตประมาณตีสี่นะสำหรับใครที่เออต้องไปโรงเรียนนี้ก็ถึงสี่ทุ่มก็เล่นเก็บอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยนะสำหรับสายฟาร์มเนี่ยนะ โอเคเนี่ย ทีมนี้ ผมกลัวแค่โทวะแล้วก็ อะไรวะเนี่ยเจสสิก้าแสงแล้วก็มูนเยลลี่เนี่ยผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยกลัวแค่สามตัวนี้แหละนะ ตัวอื่นผมไม่กลัวหรอกมาจัดไปนะครับทุกผู้ชม กลัวแพ้จังเลยปะ เธอว่านี่มันป่วนนะถ้าคนมีเกียร์แบบ ป่วนๆอะไรไม่ใช่เกียร์ป่วนๆสิ เเกียร์ดีๆอ่ะมันเน้นใช้ skill แล้วก็มีตัว reset skill เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าเจสก้าเนี่ยมี skill ที่สามารถ reset คูกิวเอ้ยคูกิวอะไรวะเนี่ยอะไรของกูวะ skill เนี่ยผมนะ แล้วใครเปิดเพลงวันนี้ตึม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  โอเคมา จัดไปอุ้ยอุ้ยถูกว่าเขา stun ว่ะท่านผู้ชมกลัวเขาข้ามมาว่ะ โอ้โหดูดิ <laughs> ดูดิท่านผู้ชมดูเอออาม่าเทเลสอาม่าอาม่าเอออาม่าเทเลสึผมนะโอเคดู อยู่ข้างหน้านู้นดูจะติดมูลเยลลี่อยู่แล้วจะจะจูบมูลเยลลี่แล้วโอเคตายไปโอเคโดนน้ำแข็งนะผมไม่ใช้ item แล้วไงนี่ครับเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะทนได้สักแค่ไหนนะครับโดนลำนำเย้ายวนอาจจะแพ้เลยก็ได้นะครับ เราต้องระวังข้อไม่ใช่ระวังระวังตัวนี้ไว้นะครับนะ เราอยู่ใกล้ป้อมนะครับเรามีโอกาสที่จะโดนลำนำเย้ายวนแล้วก็โดน ทีมตัวเองเนี่ยตีป้อมแตกนะครับนะ ใครที่จะสู้กับทีมที่มีลำนำเย้ายวนเนี่ยก็คิดดูดีๆนะครับนะอ่ะมันตัวเขาตัวของตัวลำนำเย้ายวนเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับนะถ้ามีเกียร์ดีๆนี่คือแบบ เทพไปเลยอ่ะแล้วก็มีตัว reset cooldown ดีๆนี่คือแบบ เป็นเทพอ่ะเออนะมา เฮ้ยแต่ทูวะมันเก่งจังวะ ทูว่าแม็กไม่ตายสักทีอะผมไม่มีธาตุใบที่เก่งๆนะผมมีแต่ ไอ้ซารีหน้าไม้นะ มาทีมผมก็เก่งเหมือนกันแหละทีมเขาเก่งทีมผมก็เก่งอ่ะเออมาดิมา ผมเป็นสายฟรีคนนึงเนี่ยครับที่อยากจะเก่ง แบบไม่เติมแต่ตอนนี้ผมต้องใช้ item แล้วนะครับกลัวว่า จะโดน ลำนำนยวนตีปั้นครั้งเดียวตายอะไรอย่างงี้แตกไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกก็มันก็หลายทีแต่แต่มันก็อาจจะลำลำนำยวน แบบจนป้อมเราแตกไงเออแล้วก็กลัวไง คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับนะ อ่ะเพราะว่า มันเป็น เอ๊ะคลิปอะไรก็ไม่รู้นะที่ผมอยากทำนะ มันน่าเบื่อหน่อยๆนะคุณผู้ชม ก็ ก็ทนทนดูหน่อย นะ ก็ดูแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะถึงจะเข้ามาดูเสี้ยววิก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับนะ ขอกำลังใจหน่อยนะท่านผู้ชมโอเคไป มามาดู จะไหวหรือเปล่าอุ้ยไหวไหวไหวเราใช้ item เนี่ยเราไหวแน่นอนนะผมนะทีมเขาค่อนข้างที่จะยืนไม่ได้นะครับทีมที่แบกตอนนี้ก็คือ น่าจะเป็นทูวะแล้วก็เจสกาใส่แล้วก็เจเมอร์นะครับที่แบกตอนนี้นะครับทีมผมเนี่ยคือแบบ แบกทุกคนแบกทุกตัวนะครับทีมทุกตัวมีหน้าที่ของมันเลยนะครับนะ นะผม โอ้ยอะไรเงี้ย ท่านผู้ชมเออ โอ้ทูวะตัวเดียวก็ผมเออกดอะไรวะ มาดิครับใช่ นะครับท่านผู้ชมโอ้โหเกมนี้ต้องใช้ item นะถ้าไม่ใช้ item อาจจะแพ้ก็ได้ไม่ใช่อาจหรอกแพ้แน่นอนนะผมนะเพราะทีมเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็เซสกาแสงก็เริ่มเยอะอะไรอย่างงี้คือแบบมันแบบ damage แรงนะเอาจริงๆโอเคนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะนอนไม่ใช่จะนอนต้องไปโรงเรียนก็ ถึงสี่ทุ่มแล้วตอนนี้ถึงสี่ทุ่มแล้วนะครับตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยเออสี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็ ไปทำภารกงภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะอ่า ก็พรุ่งนี้ก็จะ เข้า LINE Ranger ไม่ได้นะครับนะอ่าก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับตอน สิบโมงนะครับค่อยเข้าได้ไม่รู้ว่า อ่าทางทีมงานเนี่ยจะเอาตัวคอมโบใหม่เข้ามาเลยหรือเปล่านะครับหรืออัปเดต patch นะครับ โอเคนะครับนะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผมนะ